สวัสดีวัยรุ่นวู้ฮู้พี่หมีกลับมาอีกแล้ว วันนี้เรามายิงเจ้าพวกหัวส้วมกันดีกว่านะครับ กับเกม Skibidi Toilet Invasion นะครับ เป็นเกมเดินหน้ายิงทำลายโถส้วมปีศาจ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำของใครก็ไม่รู้ ซึ่งมีไอหัวส้วมยึกยักยึกยักอยู่ <laughs> มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย ดูเดมีอัปเกรดด้วยนะ โอ้ weapon upgrade ด้วยนะฮะ แต่เนี่ย M4 เหรอ ตอนนี้เรามี AK Take M4A1 โอ้เอายังไง Web Start in 49 คืออะไรอ่ะ เป็นแนะนำการเล่นนะครับโอ้โห อะไรเนี่ย วิมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักเลยสักอย่างหนึ่งโอ้ อันนี้คือตัวเราเหรอ วิโอ้โห เลือดสาด โอ้ปืนสวยจังเลย ว้าว มี first aid ด้วยนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้ มีหลายอย่างเลยนะ โอ้มีหุ่น <laughs> ยนต์ด้วยเหรอมีเจ้าพวกหัวส้วมหุ่นยนต์ด้วยนะครับเรามีตังค์อยู่ อ้าว อัปเกรดไปแล้ว อ้าว กดมั่วนะ <laughs> ไป นี่ tutorial อันนี้ฝึกซ้อมไม่เอา อันนี้ Clash Secret อะไรเนี่ย โอ้ Escape from Subway แล้วก็ Street Exodus โอ้ มีหมวดให้เราเล่นด้วยนะครับ Episode Select อุ้ย มาถึงก็หมาหอนแล้วไว้เฮ้ย <laughs> อุ้ย โอ้โห ภาพสวยมากเลย เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย โอ้ เกมนี้ภาพดีมากเลยนะฮะ ไอปีศาจปีศาจไม่เลยแล้วโอ้ย เอ้ย นี่อยู่ในป่าช้าหรือไงวะเนี่ย เจอเจ้าพวกปีศาจหัวส้วมหลอกหลอนนะครับ ป้าเอ้ย อ้าว นึกว่าตายไปแล้ว
Wakey, wakey! You finally awake. I really hope that heat didn't affect your skills. Let us run you through some boot camp stuff, huh? Huh, why am I even asking? It's not like there is an exit near you. The only way you can leave this place is through the training zone. So, let us begin.
กูจบยังวะ <laughs> โอเคจบแล้วหุยโอ้โห ภาพดีจังเลย ภาพสวยมากเลยนะครับ เรากำลังจะเข้าไปที่ไหนก็ไม่รู้ เราตกมาในนี้ ได้แสงจันทร์ อันผ่องอำไพทำอะไรวะ ไปดิ
Oh my,
โอ้ นี่มันคอ
did it hit you hard? Try using one of those first aid kits.
หุย
It should help.
วิลำโพง อ๋อ เสียงพูดจากตรงนี้ เฮ้ย เย้บัดเด้
Oh, shoot!
หุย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 
How did they get here so fast?
เอ้า
We are running out of time.
ไม่ยิง วะ เอ้า เอ้า นิ้วสั่น แต่ว่าไม่ยอมยิง ไอหัวส้วมมันเวียนหัวอยู่นะมันเมาอยู่
Looks like you don't have any. Lucky you.
นี่ไงอ่ะ
First ammo. Now some old practice targets. Try shooting them.
นี่โอ้โห
By the way, when you eliminate any enemy, our animated system gives you points.
เนาะ นี่ ยิงมา เลย
You know, a little reward as a thanks for all your hard work.
หายไปแล้ว โอ้ยโอ้เราก็ต้องมาฝึกซ้อมอยู่ดีนะฮะ อ๋อโอเค เชิบปาบปาบ ปาบโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เข้ามาเลยมาเลยเจ้าหัวส้วม
You've earned some. Now it's time to spend. You can't shoot through this port.
เก็บให้ หมด เจออะไรเก็บให้หมดเฮ้ยชับพับ
There.
ไม่ได้
Well,
โอ้วาร์ป
shame the teleportation didn't work as planned.
Time for an upgrade.
เฮ้ยน่ากลัวกลัวจัง
Guess of ours. Why you
วาระบาด เฮ้ย <laughs>
Do me a favor and switch to your sidearm.
ยาย ทีวีวูแมน
You are slower with your rifle,
หวัดดีเพื่อน
so switching
นี่น่าจะ เป็นทีม
to gain more speed.
งานของเรานะครับ ตอนนี้เขากำลังฝึกซ้อมเราอยู่เพื่อออกไปเผชิญกับเจ้าพวก skibidi หัวส้วมที่มันจะมาทำลายโลกของเรา อันนี้เราต้องกระโดด ย่าผมไม่ถึงเว้ย ยับเฮือบชึบ ย่าอือย่าอืออ้าว เย้ เอ๊ะ
Wait, wait, wait.
อ้าว ไม่ถึง
Don't jump here, bottom of the screen. Those are speed booster boots.
เอาตกอีก ทางหนึ่ง บ้าเอ้ยไปตั้งหลักยับ ย่าอ้าวมันกระโดดสองทีไม่ได้อะวิฝั่งนู้นมีอะไรให้เก็บด้วย เอ้าตกอีกแล้ว
A few moments later.
เฮ้อนี่แล้วก็เฮิบจะเฮิบชึบนี่ไหน อะเฮ้ยอะไรวะกล่องสุ่มนำโชคยิงดิ
This one sounds.
ไม่ได้ Open Mystery Case for 3,000 เหรียญ มีอยู่500 <laughs> ต้องเก็บตังค์ โอ้โห เฮ้ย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 อะไรวะ
Our defense lines are almost destroyed.
อุ้ย
They'll be here
อุ้ย
any minute.
ย่ามาเลย
Hurry! Don't let them shoot this horrible.
You Rex are no match for
ตายซะเจ้าพวกหัวส้วม ไปนี่ วาย โอ้ยมันต้องคอยชักปืนนะ แม่ เว็บ2มาแล้ว
This is too easy.
เฮ้บ อุ้ย
This is too easy.
ตกใจหมดเลย อุ้ยยิงไม่โดนต้องเล็ง อุ้ย ลูกหมดอีกสวยละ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  โอ้ยโอ้โหเริ่มเยอะนะคุณผู้ชมตอนนี้เฮ้ยลูกจะหมดว่ะ สวยละ โอ้โหปืนพกยิง กว่าจะตาย <laughs> อุ้ยน่ากลัวไอ้ instant skill คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอากดไม่ได้เย้ว
One more down.
เอ้ยโอ้เยอะเยอะเยอะ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย wave 5มาแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ตังค์จะหมดไม่ใช่ตังค์จะหมดกระสุนจะหมดแล้ว ทำไงอ่ะ เฮ้ยเปิดได้แล้วโอ้เรามีกล่องสุ่มด้วย ว้ายปืนอะไรเนี่ย อุ้ยปืนกลว้าวแจ่มเลย จ้าจ้าอะไรโอ้โหนี่มัน Call of Duty ปะเนี่ย wave 6เราต้องคอยยิงแล้วก็เก็บตังค์นะครับ แล้วก็เอาไปสุ่มปืนใหม่เดี๋ยว โอ้ยสาดเลย
You Rex are no match for me.
อุ้ยอุ้ยมัน โอ้ยโอ้โหเยอะ เดี๋ยว อุ้ย ไปละไปก่อนละนี่นะ โอ้ย วาย วายโอ้นึกว่าผ่านแล้วไอ้บ้าเอ้ย ยิงโอ้ย ตกใจหมดเลย ผ่านแล้วแต่ว่ายังทำภารกิจไม่เสร็จนะฮะ <laughs> เราต้องฆ่าไอ้หัวส้วมให้ได้200ตัวแล้วก็ อะไรเนี่ย collect 125 โบนัส ได้แค่33เองอ่ะแล้วก็ survivor ให้ได้40 wave นะฮะ อ๋อ30 wave ไม่ใช่40แหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้นะครับ โอ้ยนี่มีอัปเกรดด้วยอะไรเนี่ยลำโพง อ๋ออันนี้ได้อะไรเนี่ย ไม่รู้กดไปก่อนนะครับ มีตังกดไปก่อน Next level วู้ฮู้